วันนี้จะมาอู้เรื่องเกี่ยวกับอันตรายภัยในสังคม ต้องระมัดระวังสำหรับผู้สูงอายุนะ ระวังหื้อดีเน่อ ผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย บ่ดีไปไหนคนเดียว ลุงนี่เจอกับตั๋วมาตะวาสดๆ ฮ้อนๆ จะอู้หื้อฟัง ตะวาลุงไปกาด ไปเซาะซื้อผัก ไปเถิงกาดคนมันหลาย ลุงก็เลือกซื้อผักซื้อครัวอยู่หั้น ก็มีละอ่อนป้อจายวัยรุ่นมาจนใส่ลุง ลุงสะเลสะลำไปปู๊นแน่ ลุงก็เหลียวผ่อ เอ๊ะ ไอ้นี่มันอย่างใด ละอ่อนรุ่นลูกรุ่นหลานเตียวบ่ผ่อ ลุงก็มากึ๊ดใจ๋ บ่าลังจะเป๋นอย่างในข่าวละก้า ไอ้หมู่มิจฉาชีพตี้มันจะมาล้วงกระเป๋า ลุงกึ๊ดใจ๋ได้ ลุงก็ซ้ำกระเป๋าเตียวตังหลัง เพราะว่าลุงจั่งเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในกระเป๋าเตียวตังหลัง ปรากฏว่าโทรศัพท์ลุงหาย เอาละ ลุงว่าต้องเป๋นไอ้นี่แน่ๆ เอาโทรศัพท์ลุง ลุงก็เตียวไปเปียแขนมันไว้ ไอ้น้อย คิงเอาโทรศัพท์ลุงไปกา คิงลักโทรศัพท์ลุงกา มันก็บอกว่าบ่ได้ลัก บ่ฮู้เรื่อง แต่ลุงมั่นใจ๋ว่าจะต้องเป๋นมันแน่นอน ลุงก็เลยไปฮ้องยาม รปภ. ตี้เปิ้นเฝ้ากาดมา เปิ้นก็มา อู้หื้อ รปภ. ฟัง ป้อก๊าแม่ก๊าเปิ้นก็ยืนผ่อกั๋นจะนัก เขาก็ค้นตั๋ว บ่ปะโทรศัพท์ เออ ก็เลยถามว่ามากั๋นกี่คน สงสัยต้องทำเป๋นทีมแน่ ได้แล้วก็เอายื่นหื้อแหมคน แหมคนก็ยื่นหื้อแหมคน เขาก็บอกว่ามาตวยกั๋นสามคน อ๋อ เปิ้นก็ฮ้องมาหื้อครบกู้คนเลย เปื้อนมันแน่ เอามายืนหั้น ค้นทุกคน บ่ปะ เออ รปภ. ก็ว่า อ้าว ลุงเอาโทรศัพท์ไปแล้ว ลุงลองกดเบอร์โทรลุงแล้วก็โทรผ่อลอ ฟังเสียงเอา มันอยู่ตี้ใผตั๊ดไหนอย่างใด เสียงมันตึงดัง เออ ดี ลุงก็กดเบอร์โทรลุงเข้าใส่แล้วก็โทร ตืด ตืด มันติดอยู่ แต่มันบ่มีเสียง ก็ยังกึ๊ดเขาหยังมาโวยหยังมาเก่ง ได้โทรศัพท์ไปปุ๊บ ปิดเสียงปั๊บอี้เนาะ ลุงก็โทรหื้อใหม่ ตืด ตืด ก็เดี๋ยวมีเสียงแม่ญิงฮับ ว่าใด ลุงก็เดือดอะกะ มึงเอาโทรศัพท์กูไปไว้ไหน อี้เนาะ แม่ญิงคนนั้นก็ตอบมา ไอ้ง่าว ผู้เฒ่า ก็เสียงมันคุ้นๆ นี่ มึงเอาโทรศัพท์ไว้บ้านเนี่ย มึงบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปตวยหลู มึงจะเอาก็มาเอาบ้านนี่คนเดียวมึงแล โอ้ เป๋นว่าลุงลืมโทรศัพท์ไว้ตี้บ้าน บ่ได้เอาโทรศัพท์มาตวยสักกำ อันเนี้ยเตือนภัย ระวังเรื่องภัยอันตรายของก๋านเป๋นโรคอัลไซเมอร์ เนี่ยลุงถึงได้มาเตือนภัยอันตราย ต้องระมัดระวังโรคอัลไซเมอร์ หลงๆ ลืมๆ นี่นะ ผู้สูงวัยจะไปไหนคนเดียว เดี๋ยวมันจะเดือดร้อน เดี๋ยวมันจะรุงรังอย่างอี้ อู้หื้อฟังแล้วนะ จะไปโขดกั๋นเน่อ อู้หื้อฟังบ่ได้แน่
Okay. Yeah.